ได้จัดเสวนาภาควิชาการในหัวข้อ ระบบการปฏิรูประบบการเมือง พรรคการเมืองและการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปในครั้งนี้ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นท่านศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นท่านศาสตราจารย์ดร.บรรเจิดสิงคเนติซึ่งถึงแม้ท่านไม่สามารถมาด้วยตัวเองได้วันนี้ ได้ส่งคลิปข้อความนะครับมานำเสนอความคิดเห็นของท่าน ท่านศาสตราจารย์ดร.จรัสสุวรรณมาลา ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์สุทักวาทิน ท่านอาจารย์ทวีสุรฤทธิกุล ท่านอาจารย์คมสันโพคง ท่านสกุลศรีทรงธรรม และที่ขาดไม่ได้นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปนะครับซึ่งก็ได้มาเป็นเจ้าภาพในวงเสวนาภาควิชาการหัวข้อ เกี่ยวกับปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับซึ่งได้จัดขึ้นไปแล้ว สำหรับวันนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขาธิการกปปส.ท่านกำนันสุเทพเทือกสุบรรณได้ขึ้นมากล่าวเปิดวงเสวนาภาควิชาการในหัวข้อการปฏิรูประบบการเมืองการเลือกตั้งและพรรคการเมืองกับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับขอบคุณครับ
ท่านประธาน การเสวนา ท่านคณะกรรมการ ท่านวิทยากร พี่น้องประชาชนท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการสัมมนา ในครั้งนี้ทุกท่านครับ ในนามของกปปส.ผมขออนุญาตกราบเรียนเป็นเบื้องต้นว่า เป้าหมายสำคัญของ มวลมหาประชาชน คือการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นมุข ในตรงที่จะทำให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยครับที่เป็นภาระ ที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญของพวกเรา และนั่นหมายถึงว่า ในการปฏิรูป ประเทศไทยคราวนี้ จะต้อง ปฏิรูป ในส่วนที่เป็นเรื่องของการเมือง ให้ ตรงตาม เจตนารมณ์ของประชาชนส่วนใหญ่ คือปฏิรูปแล้ว ประเทศจะได้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ หัวข้อนี้ควรจะเป็นหัวข้อแรกในการเสวนาเสียด้วยซ้ำไป แต่ว่าที่เราได้ จัดไว้ในลำดับหลังๆ ก็เพื่อที่จะให้ ความคิดของมวลมหาประชาชนของพี่น้องทั้งหลาย ได้ตกผลึกพอสมควร จากการที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันหลายเดือน แลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน มาโดยตลอดนะครับ ผมขออนุญาตเรียนคร่าวๆว่า ในความตั้งใจของกปปส.นั้น การปฏิรูป ในด้านระบบการเมืองทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะอยู่ที่กฎหมายเลือกตั้ง หรือ กฎหมาย ที่ เกี่ยวกับ พรรคการเมืองเท่านั้น แต่มันจะต้องมอง ถึงภาพรวมทั้งหมด ของ การเมือง ในประเทศเรา ซึ่งสมควรจะเป็นอย่างไร ในอนาคตข้างหน้า เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอย่างที่เราเคยเจอกันมาแล้ว สิ่งที่ คณะกรรมการกปปส.เคยปรึกษาหารือเคยพูดคุยกันมาตั้งแต่ต้น ในประการแรก เราต้องการให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ ไม่มีการทุจริต ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพราะต้องการให้การเลือกตั้งนั้น เป็นการแสดงออกซึ่งเจตนารมณ์ ของคนทั้งประเทศจริงๆว่า ได้ ตัดสินใจ มอบความไว้วางใจให้ใครไปทำหน้าที่แทนประชาชนในการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน ทั้งด้านบริหารทั้งด้านนิติบัญญัติ แต่ว่า เพียงแต่กฎเกณฑ์กติกาหรือกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือการควบคุมตรวจสอบการเลือกตั้งนี่ คงไม่เพียงพอที่จะทำให้ กระบวนการประชาธิปไตยต้นทางนี้สมบูรณ์ได้ คงจะต้องพิจารณารวมไปถึง ตัวพรรคการเมืองด้วย เราเคยคุยกันครับว่า ถ้าจะให้ประชาธิปไตยในประเทศเรา สมบูรณ์แบบจริงๆพรรคการเมืองต้องเป็นพรรคการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริง ต้องไม่ใช่สภาพที่ว่า ใครมีเงินมีฐานะ ก็ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาได้ แล้วก็กลายเป็นพรรคการเมืองของครอบครัว กลายเป็นพรรคการเมืองของกลุ่มทุน หรือกลายเป็น พรรคการเมืองของกลุ่มผลประโยชน์ เฉพาะกลุ่ม แล้วก็มาแอบอ้างประชาชนว่าเป็นพรรคการเมืองของประชาชน ตรงส่วนนี้ครับ คณะกรรมการกปปส.เห็นว่า มันจะต้องเป็นจุด เริ่มต้นที่สำคัญ คือการที่จะต้องเขียนกฎหมายพรรคการเมืองกันขึ้นมาใหม่ ออกแบบกันใหม่ว่า <coughs> พรรคการเมืองที่จะต้องเป็นของประชาชนจริงๆนั้น จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ถ้าจะต้องเป็นพรรคการเมืองของประชาชนประการที่หนึ่งก็คือ พรรคการเมืองที่จะตั้งต่อไปนี้ ต้องเกิดจากการรวมตัวของประชาชนที่มีแนวความคิดมีอุดมการณ์ทางการเมือง อย่างเดียวกัน และต้องเป็นประชาชนที่มีจำนวนมากด้วย ส่วนที่จะมากเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องมาคิดกันยกตัวอย่างเช่น อาจจะต้องมีจำนวนสัก 5% 10% ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในประเทศ ถ้าประชาชนจำนวน 5% 10% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในประเทศ ได้รวมตัวกันได้ แล้วก็ได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะร่วมกันเป็นเจ้าของพรรคการเมือง โดยการร่วมกันรับผิดชอบพรรคการเมืองนั้น นะเป็นสมาชิกพรรค สมาชิก ได้ชำระ ค่าบำรุงค่าใช้จ่ายของพรรค ไม่ได้ไปเอาเงินของนายทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งผู้ได้รับผลประโยชน์ทางการเมืองในอนาคตมาใช้จ่ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอย่างนี้เป็นรายละเอียดที่ควรจะได้มีการ พิจารณากัน มิฉะนั้น คนที่ ทำซ่องโสเพณี ขายหวยก็สามารถตั้งพรรคการเมืองได้ แล้วก็ไปกวาดต้อนสมุนบริวารมาอยู่ในพรรค แล้วก็จะเกิดพรรคการเมืองประเภทที่คนคนเดียวบงการ ทุกอย่างในพรรคการเมือง คิดคนเดียวทุกเรื่องสั่งการคนเดียวทุกเรื่อง ทุกคนต้องปฏิบัติตามหมดเพราะว่าเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้อิทธิพล ทางการเงิน หรืออิทธิพลอื่นๆอย่างนี้มันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเพราะฉะนั้นจุดที่เกี่ยวกับเรื่องพรรคการเมืองเนี่ย จึงเป็นจุดหนึ่งที่คณะกรรมการกปปส.ให้ความสำคัญตั้งแต่ต้น ต้องพูดถึงที่มาของพรรค ความเป็นเจ้าของพรรคต้องเป็นประชาชนเท่านั้นและเงินค่าใช้จ่าย ของพรรคเนี่ยจะต้องมี ระเบียบระบบกฎหมาย กำกับควบคุมกันอย่างเข้มงวด จะต้องไม่มีเงินนอกระบบมาใช้ในทางการเมืองโดยพรรคการเมืองโดยเด็ดขาด ถ้ามีการใช้จ่ายเงินที่มาจาก นอกระบบก็ไม่สามารถจะให้ดำรงความเป็นพรรคอยู่ต่อไปได้ เพราะนี่คือต้นเหตุของการทุจริตคอร์รัปชัน ที่จะตามมาในวันข้างหลัง